สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากำลังอยู่ด้วยกันในช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ในคลิปนี้ใครเอ่ยเล่านิทานรักออโรราเอ่ยปากเลิกทาซานไปกันไม่รอด ทั้งที่ยังรักมาก นิทานเรื่องใหม่จากเพจเจ๊มอยร้อยแปดซึ่งหลายคนอ่านปุ๊บ ก็เดาออกไม่ยากเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ กับเรื่องราวความรักของเจ้าหญิงอโรล่ากับทาซานหนุ่มหล่อ ที่ตอนนี้ก็ได้ปิดฉากรักลงแล้ว ท่ามกลางความเจ็บปวดและคราบน้ำเพจเจ๊มอยเล่าว่าหยุดให้ร้ายทาซานว่าเลือกพระมารดา เพราะทาซานยังไม่ทันได้เลือกอะไรเลย แต่ออโรราเลือกที่จะไปบอกพระมารดาเองว่า ข้าขอยุติกับทาซานนะเจ้าคะ ทาซานได้แต่เคารพการตัดสินใจของออโรรา เพราะเธอคงคิดมาดีแล้ว คงต้องปล่อยกันไปทั้งที่ยังรัก แค่นั้นเอง นิทานจบแค่นี้พอ พวกที่สอนอนอแม่นางก็ให้เพลาๆกันหน่อย เคารพการตัดสินใจของออโรราและทาซานด้วย เรื่องนี้ทั้งสามรู้ดีที่สุดว่าเหตุอันใดถึงไปกันไม่รอด ไปตะลูก็อาจจะโดนบอยแฮชแท็กเอเพมเมียทาซาน ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ชมทราบไหมเอ่ยว่าคู่รักคู่นี้คือคู่ไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ